สวัสดีครับครัวคุณชินอร่อยง่ายสไตล์บ้านๆเดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆไปทำต้มยำขาหมูกินกันครับเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยทำสามารถกดแชร์เก็บเอาไว้ทำตามได้เลยนะครับไปเริ่มทำพร้อมกันเลยครับตะไคร้ครับนำมาทุบนะครับจากนั้นหั่นเป็นท่อนนะครับหั่นตามผมได้เลยนะครับ ใบมะกรูดครับเอามาฉีกครับ ข่าครับเอามาหั่นตามผมได้เลยนะครับ หอมแดงแกะเปลือกออกล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาทุบนะครับพริกสดครับเอามาตำครับตำพอแตกๆพอนะครับพริกแห้งครับเอาไปคั่วครับ ผักชีครับตัดรากออกครับอย่าทิ้งนะครับเก็บเอาไว้นะครับจากนั้นก็หั่นพร้อมต้นหอมได้เลยนะครับ ผักชีใบเลื่อยครับหั่นตามผมได้เลยครับ มะเขือเทศหั่นตามผมได้เลยนะครับ พริกแห้งคั่วเอามาตำครับ ไม่ต้องตำละเอียดนะครับ ตำพอแตกๆพอนะครับ วัตถุดิบก็มีประมาณนี้ครับตั้งหม้อใส่น้ำจุดไฟครับจากนั้นน้ำเดือดใส่เครื่องต้มยำของเราลงไปครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงรากผักชีเติมเกลือป่นลงไปครับจากนั้นใส่ขาหมูของเราลงไปครับขาหมูผมซื้อที่แมคโครมานะครับเป็นขาหมูที่เลาะกระดูกออกแล้วก็เผามาเรียบร้อยนะครับ ระหว่างนี้เกิดฟองให้ช้อนฟองออกนะครับ จากนั้นปิดฝาเอาไว้ครับใช้ไฟเบานะครับผมจะตุ๋นเอาไว้สี่สิบนาทีนะครับจากนั้นปรุงรสด้วยผงปรุงรสตามด้วยผงนัวครับ จากนั้นใส่มะเขือเทศลงไปครับ กดกดมะเขือเทศให้จมน้ำเลยนะครับ จากนั้นใส่เห็ดฟางลงไปครับ น้ำก็ห้วนลงนิดหน่อยนะครับผมจะเติมน้ำลงไปเพิ่มนะครับนิดนึงนะครับ รอให้น้ำเดือดจากนั้นใส่ต้นหอมผักชีและผักชีใบเลื่อยลงไปครับตามด้วยพริกสดและพริกแห้งคั่วครับจากนั้นปิดไฟได้เลยนะครับ คนให้เข้ากันครับ จากนั้นเติมน้ำมะนาวลงไปครับความเปรี้ยวก็ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ หอมมากๆเลยครับ มีเพื่อนๆคนไหนชอบเมนูนี้บ้างครับจะเป็นกับข้าวก็ได้นะครับจะเป็นกับแกล้มก็ดีนะครับเข้ากันดีครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เปลืองข้าวมากๆเลยนะครับเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วสามารถทำเป็นแน่นอนครับ เพื่อนๆอยากให้ผมทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ